โอเคก็ได้เวลาแล้วสินะ กดคลิก พิมพ์ว่าเจ้าบัตเตอร์ซิง นี่ไงเจอช่องเขาแล้ว แต่ว่า ฉันไม่ เดี๋ยวก่อนนะ ช่องพระเจ้าบัตเตอร์ซิงดังยัง ทุกคนช่วยทายกันหน่อยนะว่าพระเจ้าบัตเตอร์ซิงดังยัง ถ้าดังแล้วจะมี Q&A แต่ว่าต้องครบหมื่นแสนล้านสกอน ไม่แสน ฉลองแสนซับอะ คลิกกดกดคลิกคลิกคลิกกด ช่องอะไรเนี่ย กดไปดูสิ ประชุม เรื่องปาร์ตี้ของพระเจ้า ฉันก็เป็นพระเจ้านะ แต่ว่าฉันโกหก ขอโทษที ฉันต้องรีบไปแล้ว ฉันเป็นพระเจ้า โอ๊ย ต้องรีบไปแล้ว ไป แอบช่วยด้วย อย่างที่ทุกคนบอกเลยคือ ไหนบอกว่าต้องให้ถึงปี 2023 ก่อนถึงจะเริ่มทำคลิป ก็ผมไม่อยากทำแบบนั้นนะ ผมไม่ได้บอกลาทุกคนนะ ผมแค่จะบอก ตอนนั้นผมแค่สิ้นหวังเฉยๆ แต่ตอนนี้ไม่สิ้นหวังแล้ว เราจะมาถ่ายคลิปตอนไหนก็ได้เว้ย ผมไปรถพยาบาลที่ โอ้โห ถ่ายแบบเป็นกล้องเลยเนี่ย ทำเป็นกล้องเลย <laughs> ถ่ายสองกล้องอะไรเนี่ย มาดูกันคุณผู้ชม ว่าผมทำอะไรกับไอ้รถไฟหน้าจืด คุณผู้ชมเคยเห็นไหม เป็นหนังเรื่องอะไร นี่นะครับ ไอ้สามตัวนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวแดงๆนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ ผมแค่แต่งมาเป็นฝาแฝดของไอ้สองตัวนี้ครับ ไอ้สามตัวเนี้ย ส่วนในข้างล่างเนี่ยครับ ผมก็เป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดที่ผมปั้นไว้ ไอเนี่ยมันก็เป็นแบบคล้ายๆ ผมจะทำให้มันเป็นแบบ มันก็คือสัตว์ประหลาดหน้าแบบ หน้าอะไรก็ไม่รู้ ผมเอาของเด็กน้ำไปมาแปะหน้ามัน อันนี้ครับ ผมก็เอามาเป็นแบบคล้ายๆ ไอ้พวกรถไฟตรง ไอ้พวกรถไฟสามคันนี้นะครับ ตรงเนี้ย ไอ้แดงไม่ได้เกี่ยวเลยครับ มันเป็นฝาแฝด ฝาแฝดของไอ้สัตว์ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วจบ จบ จบเถอะ ได้โปรด จบเถอะ จบ ไป จบเถอะ